สักหน่อย หนึ่งไปหลัก
ไปแล้ว
สิบหลักร้อย ค่อยพูดจา
ไม่อะไร
พูดจา
หวัง
เธอเราทำไปแล้ว
อ๋อ กำลังจะกินพอดีเลย
จริงเหรอจะเอาคำนี้ให้
ได้
อ่ะ อันนี้มันอุ่นไงอ่ะไม่เข้าใจกดเจ็ดกดสองคืออะไร
เจ็ด กดเจ็ด
นี่มันมันบอกกดเจ็ดแล้วก็กดสอง
เขาให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งเอาทั้งสองอย่าง
ก็กดสองมันแค่กี่วิ ป้าบอก
ได้อย่า
เลย
งก็ต้องเสีย
ลงเอยกันด้วยด
เออแต่เธอคิดดูถ้าเธอกดสองมันก็ได้แค่ยี่สิบวิใช่ป่ะล่ะมันก็ไม่สุกอยู่ดีเธอก็ต้องกดเจ็ด
เออ ก็มันเขียนกดเจ็ดและกดสอง
ก็แปลว่าถ้าเจ็ดยังไม่สุกก็เพิ่มอีกสองไง หรือเปล่า
เหรอ
ไม่รู้
แต่เราอะตั้งใจทำไข่ดาวให้เธอมันเป็นอันเนี้ย
นี่มันไข่กวนนี่นะโหไม่ได้กินมานานแล้วขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากเอาจริงๆ
ตบกันไหม หลายรอบจริงต่อวัน นี่
ฮะ
เขินเลยเหรอแก้ว ถ้าทาเยอะขนาดนี้ เอาไปนี่นึง
นิดเดียวเอ๊ะ ไม่เท่ากันอีกอะดิ
ตาเลอะตาเลอะฝั่งฝั่งโน้นซ้ายหัวตา ขี้ตาหนึ่ง แล้วเผื่อใจ สักหน่อย
อย่าบอกว่าอย่าร้องอย่างนี้เดี๋ยวติด
แล้วนับหนึ่งไปหลักสิบหลักร้อย
พูดไม่เคยฟัง
ให้พูดจา ก็อย่าให้มื
กินโกโก้ไหมคะ
อนไม่กินค่ะ เมื่อคราวที่เราได้ทำพลาดมา ก็อย่าให้ซ้ำเสียน้ำตา และเขาเข้าใจและให้อภัยเหมือนที่เคย
เธอเธอเธอ
ลงเอยกันด้วยดีได้ไหม
เอากล้วยจิ้มช็อกโกแลตไหม ฉันขอยังสั่นกันเลย
เราไม่กินนมตอนเช้า กินยา
ลงเอยกันด้วยดี
ดี เอล อยู่ที่ใจ ทุกใจอกเอ่ย รอใจ ลงเอย ด้วยดี ตีดีดีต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 ีดีตี กดสอง
믿어요. 손안에 파는 나는 나를 믿어요. 그대에게만 있다고 했었죠.
ไปดูน้องอะนะ ไปดูแล้ว
อ้าว
ไปดูน้องแล้วนะ
เฮ้ยเสียงมันเนียนวะ
เป็นไง นอน
ลองพูดใหม่ดิ
ไปดูน้องแล้วนะ
ไม่เมื่อกี้ไม่ได้พูดอย่างนี้
ไปดูน้องแล้วนะ
ว่าอะไรนะ
ไปดูน้องแล้วนะ
อ๋อดูแล้วเหมือนกัน
เอา
ไม่อยากนะ
เออไม่เอา
ไม่ใช่ไปปลุกคนคนมานะคนละทีนะ
เออไม่ใช่ปลุกไปปลุกมา
เอาแน่ดูหน่อยแน่ดูหน่อยได้นอนไหม
กินยาไปแล้ว
ทำไมไม่ไปกินข้าวก่อนอ่ะ
หึ
ไม่ไปกินข้าวก่อน
กินยาแล้วนอนก่อนก็ได้ไม่อยากกินข้าวตอนนี้
แลดูปวดมากเลยดูไม่ลุกก็เลยแบบอืม ตัวอ้วกจ้ะผิดฉันเลย
น้องมันคืออะไร
อะไรเหรอ
ขนมใหม่
ของอร่อย
ไม่มีหมูสับเหรอ เอาแรบบิทแล้วกัน
เขาเรียกอะไรวะ
เขียนว่าอะไรอะเต้ย
อืม
วันนั้นอะวันวันกระปุกอะ
เขาไม่ได้เปลี่ยนที่แปะค่ะเปลี่ยนข้างใน
พี่เทไม่กินนมนี่เหรอ
ของเต้ย
น่าจะเป็น
เฮ้ยขอจานนึง
ผลไม้กวนเลยสักอย่าง
นี่ไม่สบายรู้ป่ะเนี่ย
เป็นไรอ่ะ
ของโลโก้
อะไรอ่ะเป็นไข้ของเนเน่
นั่นน่ะดิ
<laughs> ยังเล่นต่อแต่ว่าละครเวทีนี่ไปจะทั้งวีคสิบสอง เพราะดูชุดที่แทมได้นี่ยังยังเป็นของของแบบ นี่มันนึกว่าฮิปฮอปไม่ใช่เหรอทีเนี้ยของ
แรง
แรงอะ ไปเอาแว่นมาใส่ดีกว่าอย่างนั้นอะ
เอานมมาอุ่นให้มันนะ
Hongyok เปิดฟ้าให้เราหน่อยดิ
ถ้าไม่สบายมันกินเย็นมันไม่ค่อยดี
ฮะ อะไรเย็น
นม
อ่ะทำดิ
เอาร้อนทำร้อนให้น้อง
โอ้
กล้วยป่ะ พี่แทมพี่แทมเอากล้วยมาจิ้มฟองดูกันไหม
ไม่ได้ชื่อ
ผู้ใดนี่
ว่า
เอาป่ะเดี๋ยวไปทำพี่ให้พี่เต้ยทำ
โอ้โหทำไงดีวะ
พี่เต้ยพี่เต้ย
มันสุกไม่ทั่วกัน
ไม่เท่ากัน โอเค
นี่ไงแม่มากินข้าวลูก กินข้าวก่อน
ได้ไหมลองดูก่อน
แม่ไม่สบาย
อ๋อเหรอ
เฮ้ยมีเบอร์เกอร์ข้าวเหนียวมาแล้วเหรอ
พี่เต้ย
มีอันเดียว
น้องไปอาบน้ำก่อนเหรอ
มาแล้ว
ฮะ
ให้น้องไปอาบน้ำก่อน
มาแล้ว
นี่พี่ทำมาแล้วนะมากินตรงนี้นะ
พี่เต้ยพี่เต้ยรบกวนหน่อยนึงดิ
นั่งนี่
ทำซอสช็อกโกแลตให้หน่อยดิจิ้มกล้วยอ่ะ เอาปะ
รบกวนอย่างหนึ่งดิ
เอาวะ
รบกวนอย่างหนึ่งยิ่งใหญ่มาก
เอาเออว่ะเอาเอา
วันอย่าง
เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวมา
พี่เทมอยากกินดูหน้าพี่เทม
ไม่ใช่ไม่ใช่ใช่ใช่จะไป
รอแป๊บต่อคิวนาน
ไม่เอา
โลก็ไลฟ์
เดี๋ยวมาทำให้เดี๋ยวมาทำให้
เอางั้นงั้นเดี๋ยวค่อยกินกล้วยยังไม่เหี่ยว
กินกินตอน
เที่ยง
ก่อนฝึกเออ ไม่ไหว โอเค
กินเสร็จก็ไปโวกันข้อไลน์กัน
โอ้ เอ้ยของสีชมพูเอาออกยังไงอ่ะ
ดีหมดเลยจ้า
อืม
เราได้ผู้ผลิตผู้เตรียมอาหารให้ข้าพเจ้าได้บริโภคและมีกำลังในการเล่าเรียน
ทำไมเขาเอาตรงนี้ออกไป
อบรมเพื่อประโยชน์ของข้าพเจ้าและชาติบ้านเมืองในกาลต่อไป
อะไรอีกลองอะไรอีก
อ่าฮะ
ไม่ทำมันปรับ ไฟมันร้อน
โอ้โหใครควร สวยงามจริงๆ
วันเดียวฮะ
โอ้ย
อะไร
ไม่เอา อย่างนี้หัดขี้น้อยใจนะ
ต้มยำเกี๊ยวกุ้งต้มยำ
โอ้โห
ทำอะไรนะ
เกี๊ยวกุ้งต้มยำ
สาธุ
ไม่เคยทำไม่เคยทำอ่ะ
ชื่อกิน
ช่วยกินอ่ะตอนวันนี้ฉันพยายามจะ
เพราะว่าตอนแรกหิวใช่ป่ะก็เลยทำสองอันแล้วตอนรออ่ะคือมันอิ่มแล้วไง ก็มันจะเสร็จอ่ะ
นี่คืออะไรวะ
แต่ตอนรอมันแบบ
กะหรี่เอ
เออเราไปลองมาอิ่มแล้ว
อะไรนะ นี่อะไร
เคยเป็นป่ะ
ใคร
เคยเคย
หิวมากแล้วแบบ
ไม่ก็เหมือนที่ร้าน
ใคร
อ๋อ
ที่ร้านอาหารอ่ะบางทีอยู่อยู่กินอยู่ใช่ไหมอยู่กินหมดแล้วก็แบบ
ทำเยอะ สั่งเพิ่ม
สั่งสั่งเพิ่มเพราะมันหิวแล้วตอนรอระหว่างรอตอนมาเอออิ่มละใช่
แล้วพอตอนรออ่ะ อิ่มแล้ว นี่ไง
รอให้ย่อย
เป็นเหมือนกัน
แต่ว่าเทม
อ๋ออันนี้คืนเรายังวะ
อิ่มแล้ว
ตาย
ถ้วยเดียวแต่อันนี้มันรวมกันไงช่วยกันนิดนึง
มันอิ่มแล้ว
เธอมีเอ่อ วอลอะไรปะ
กินไม่ไหว
อืม
กิน
เออ เพราะเหตุใด
เราเก็บไว้ในไอเนี่ย
ขอสิบวิ ยี่สิบก็ได้
ที่เวลาครูอัด
หมายถึงว่าคนไร้หลักนะ อ๋อไม่มีอันหลักแต่หมายถึงว่ามีมีให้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 ทำใช่ไหม
น่ากินมากเลยโต กลิ่นเหมือนของถังเบียร์กลิ่นเหมือนถังเบียร์เลยอะ
แต่ก็สเกลเดียวกันปะ
คืออะไร
น้ำหอมถังเบียร์ปะ
หมอนนั่นดิ
แต่ถังเบียร์ไปฉีด
หมอนทำเดียวเลย ไม่รู้มัน
ทำไมกลิ่นเหมือนกันเลยวะ
พูดว่าอะไรอ่ะ คือพูดว่าอะไรปะ
บอกว่าก็สเกลเดียวกันมั้ง กีกีกีกากากาลาลา เนี่ยเนี่ยเนี่ย กินลูกเกด
อืม เด็กเราไม่กล้ากินลูกเกดนะเว้ยเราเคยเลี้ยงหมา แล้วแบบว่าให้มันนอนโซฟางั้นอะสีชมพูน่ะ
รู้ละ เข้าใจละ
แล้ว พอหมาลุกออกไปเราก็ไปนั่งฮะ
เธอ
แล้วก็เห็นบนเก้าอี้เอ้ยแบบเหมือนลูกเราก็หยิบมาเลยเว้ยเรามั่นใจมากว่ามันคือลูกเกดเว้ยเด็ก
ตูด